สวัสดีค่ะ วันนี้มีบริการดีๆมาแนะนำกันค่ะ ในการเพิ่มอีโมจิไลค์โพสต์ของ Facebook นะคะ เพื่อนๆท่านใดค่ะ อยากได้การเพิ่มอีโมจินะคะ อยากเปิดการมองเห็นของโพสต์ค่ะ ดูที่การนี้ตามมาได้นะคะ คลิกลิงก์ใต้ล่างคลิปวิดีโอค่ะ เข้าสู่เว็บไซต์เข้ามากันได้เลย
คลิกลิงก์กันมาแล้วนะคะ ก็เข้ามาสู่หน้าหลักของเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม ที เอช นะคะ ก็หน้านี้นะคะจะเป็นหน้าหลักนะคะ เพื่อนๆท่านใดค่ะ ไม่เคยสมัครเข้าใช้งานนะคะ ก็กดตรงนี้กันไปได้เลยค่ะ ก็ใส่ข้อมูลให้เรียบร้อยนะคะ และสมัครเข้าใช้งานกันได้เลยค่ะ หรือเชื่อมต่อจากอีเมลง่ายๆได้ตรงนี้เลยค่ะ สมัครเข้าใช้งานกันแล้วนะคะ สามารถย้อนกลับค่ะ และเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยค่ะ ด้านในมีอยู่หลากหลายบริการและหลากหลายแพลตฟอร์มให้เลือกกันเลย สามารถเลือกกันไปได้เลยนะคะ
หมวดคำสั่งซื้อใหม่ตรงนี้นะคะ วันนี้ขอเลือกเป็น Facebook นะคะ หมวดหมู่บริการตรงนี้เลือกเป็นไลค์อิโมจิ อิโมจิไลค์โพสต์นะคะ วันนี้ขอเลือกเป็นตัวอิโมจินะคะ มีอยู่หลากหลายหมวดหมู่ด้วยกันนะคะ ก็อยู่ในหมวดหมู่ไลค์ด้วยนะคะ วันนี้ขอเลือกเป็นอิโมจิด้านล่างแล้วกันค่ะ จะเป็นตัวนี้นะคะ คนจริง ตัวใหม่ล่าสุดเลย ตัวนี้นะคะ ด้านในนะคะ มีทั้งไลค์และอิโมจิเลย สามารถเลือกกันไปได้เลยค่ะ วันนี้ขอเลือกเป็นรูปรักรูปหัวใจตรงนี้นะคะ เจ็ดหกเก้าหนึ่ง ตัวนี้นะคะ เรทราคาอยู่ที่เก้าบาท ถูกมากๆเลยนะคะ หนึ่งพันไลค์ ตรงนี้จะเป็นรายละเอียดค่ะ ลิงก์ตัวนี้เลือกโพสต์กันได้เลยนะคะ ตัวโพสต์เพียงเปิดสาธารณะรูปโลกเท่านั้นเอง ก็สามารถเติมยอดได้แล้วนะคะ ขอเลือกเป็นโพสต์สักครู่หนึ่งนะคะ ขอเลือกเป็นโพสต์นี้นะคะ กดกดไปที่เวลากันตรงนี้เลยค่ะ คัดลอกลิงก์แล้วนำมาวางกันตรงนี้นะคะ ยอดเติมอยู่ที่หนึ่ง วางตรงนี้เลยค่ะ ตัวลิงก์ ปริมาณตรงนี้ขอใส่สักหนึ่งร้อยนะคะ เรทราคาอยู่ที่ไม่ถึงหนึ่งบาท กดสั่งซื้อได้ที่ตรงนี้นะคะ ตอนนี้นะคะ ทางระบบได้รับการสั่งซื้อแล้วค่ะ นั่งรอยอดขึ้นกันสักพักเดียวนะคะ ย้อนกลับไปดูแถบหน้าประวัติการสั่งซื้อกันก่อนนะคะ แถบนี้จะเป็นแถบหน้าประวัติการสั่งซื้อในทุกๆออเดอร์จะอยู่หน้านี้เลยค่ะ แล้วการเติมยอดเข้ากันสักครู่หนึ่งนะคะ ส่วนด้านหน้าตรงนี้จะเป็นเลขออเดอร์นะคะ เพื่อนๆท่านใดมีปัญหาสามารถนำเลขออเดอร์ตรงนี้ส่งให้แอดมินตรวจสอบกันได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกันเลยค่ะ
ในแถบรับของขวัญตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นบริการทดลองใช้งานฟรีของทาง TikTok นะคะ ก็มีทั้งเพิ่มไลค์เพิ่มยอดวิว และเพิ่มการติดตามนะคะ ก็สามารถทดลองใช้งานได้ฟรีๆกันตรงนี้เลยค่ะ ส่วนลดสมาชิกตรงนี้นะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ เติมเงินเข้ามาแล้วนะคะ ได้ยอดเงินตามนี้นะคะ ก็สามารถส่ง ไอ ดี นะคะ ให้แอดมินอนุมัติยอดส่วนลดได้ทันทีเลยนะคะ ช่องทางการเติมเงินตรงโทษทีนะคะ ก็จะไปดูซีรีส์จีนนะคะ ในหมวดซีรีส์จีนตรงนี้นะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ เติมเงินมาครบร้อยห้าร้อยบาทขึ้นไปนะคะ ก็จะได้รับซีรีส์จีนดูฟรีๆเป็นพันๆเรื่องเลยนะคะ ช่องทางการเติมเงินตรงนี้นะคะ มีถึงหกช่องทางกันเลย ช่องทางแรกเลยค่ะ จะเป็นสแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคารค่ะ ตัวชิวพีตรงนี้นะคะ ด้านในมีอยู่หลากหลายบริการให้เลือกกันเลยค่ะ อังเปา Wallet นะคะ นำลิงก์มาวางเงินเข้าทันทีค่ะมีคริปโตด้วยนะคะ และมี True Money Wallet และตัวใหม่เลยก็จะเป็น Binance ตรงนี้นะคะ แนะนำเพื่อนตรงนี้นะคะ เพื่อนๆท่านใดสนใจในบริการตรงนี้สามารถคัดลอกลิงก์ตัวนี้ให้กับเพื่อนๆได้เลย ทุกๆการเติมเงินของเพื่อนๆเราก็จะได้รับโบนัสถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันค่ะ แถบการคืนเงินตรงนี้นะคะ เพื่อนๆท่านใดได้รับการคืนเงินมาค่ะ อยากรู้ยอดเงินก็สามารถมาตรวจสอบได้ที่หน้านี้เลยนะคะ
ในตอนนี้นะคะ ยอด อีโมจิไลค์โพสค่ะ ได้เพิ่มขึ้นกันมาแล้วนะคะ ก็ใช้เวลาไม่นานเลยทางระบบใจดีบวกเพิ่มขึ้นมาด้วยนะคะ เรทราคาถูก ขึ้นไวมากๆแบบนี้นะคะ ลองไปเลือกดูรายละเอียดเลือกใช้งานด้านในกันได้เลยนะคะ เพียงคลิกลิงก์ใต้ล่างคลิปวิดีโอเข้าสู่เว็บไซต์กันได้เลยค่ะ